สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราเจอดงเห็ดแล้วนะคะ มีทั้งละโงกขาวละโงกเหลืองค่ะ สองสามกอนะคะ มาทางนี้ค่ะ เดี๋ยวเรารอพอบ้านเรานะคะ เก็บให้ก่อน เบื้องต้นนะคะ นี่ค่ะผลงานวันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดปลวก มาเอาเห็ดเอาถุงเห็ดปลวกมานู่นเนี่ยฝั่งนู้นกอหนึ่งนู่นอีกนู่น
เออเห็นแล้ว
มามาทางนี้ค่ะ มาเก็บอันนี้ให้หน่อยมาหนูจับอันนี้ เอาวางไว้ค่ะ อ่ะ นี่ค่ะมีด มีด
อืมไม่ต้องนี้ มันเจอมันนี่แล้ว
ใส่นี่เลย ถุง เดี๋ยว
มัน
จ้า เดี๋ยวหนูเก็บตรงนี้ก่อน อ๋อ แป๊บนึงแป๊บนึง อันนี้มากัน อ่าหกคนนะคะ มีป๊าป๊านะคะ
โอ้นี่เน่า
มีอ่าแอดมินนะคะ คุณแม่แตะนะคะ พี่เนียนแล้วก็ น้องเอ็ม น้องหนึ่งนะคะ ก็มากันสี่คนนะ อันนี้เห็ดอะไรคะ ละโงกละโงกขาวนะคะ
โอ้
ไปค่ะ ไปตรงนู้นก่อน
ตอนนี้ไม่มี
นู่นนู่นจะมีดงนู่นเหลืองๆมองไปเห็นไหมนู่น
อ๋อ
สองสามดง ตามไปดูกันค่ะ
แต่ มันบานเลย
ใส่มาก่อน เดี๋ยวจะเรียงเอา
ที่ฝั่งนู้นก็เห็นอันนึง จะรีบจัดเลยหักเอาเลย ขาไม่เอา
นะคะหมดยังตรงนั้น
แล้ว
มาค่ะไปตรงนี้ ตามไปอีกค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ
เป็นดง
ดงเลยค่ะ ตรงนี้ดงสีเหลืองนะคะ สวยงามค่ะ โคตรว้าวเลยค่ะ นี่เหยียบเร็วนี่เหยียบใครเหยียบ โอ้โหค่ะ แม่สอนให้วางอย่างนี้
เออระวังทับทับ
อย่างนี้ แล้วก็หักอันนี้วางอย่างนี้เลย ฝั่งนี้ใส่ขา ไข่ใส่ทางนี้ แอดมินก็ทุกทีจะแบบวางแหมะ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 นะคะ ก็คือไม่มี ว่า
มัน
ต้องยังไง นี่แม่กับแม่นะคะแม่ได้สอนนะคะ ทุกทีก็ไปกับเพื่อนบ้านอะไรมั่งนะคะ เดินไม่ทันแม่ค่ะเร็วมากค่ะ ค่ะ เจอดงเห็ดค่ะวันนี้มีแต่ละโงกเหลืองนะคะ ก็ดีใจค่ะว้าวมากเลยค่ะ ที่นี่เนินสี่ร้อยนะคะเดี๋ยวแอดมินก็ไม่ค่อยรู้จักที่นะคะ มีแม่พามานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันไหนเป็นขาลงเลยนะคะ ดู ค่ะ
ต้นไว้เลย
ไปมองมามันสีเหลืองเลยมันก็โอเคไปอย่างเนาะ
มันบานหมดแล้วเลย
เอาเลยค่ะ นี่ค่ะ
โอ้ย
โอ้โหบาย นี่นะคะ ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ น้ำค่ะ น้ำไหล โอ้ หักทางนี้ไปชนทางนู้น ต้นอะไรแดงๆ ค่ะ อืม หมดยังคะ ค่ะ ไข่ไหมข้างๆขา
ไม่มี
แม่โป้งแม่โป้งพังนี้
อย่างนี้ตัดทิ้ง
ค่ะเดี๋ยวเราหาดูไข่ตรงนี้หน่อยนะคะพอดีว่าพอบ้านเรามาถึงก็จะเหยียบเลยนะคะเมื่อกี้ โอ้โหกิ้งกือตัวใหญ่มากค่ะ เห็นไหมคะ ดูดีๆค่ะเผื่อมีโครงไข่เหลืออยู่ ค่ะสวยงามค่ะ